คือคนที่พอดีนางเอกดังคลั่งรักเธอยิ้มก็พอไม่ต้องการอะไรแล้ว พักนี้มีเรื่องให้อัปเดตกันแบบถี่ๆจ้าสำหรับโตโน่ภาคินและณิชาณัฐนิชา หลังวันก่อนหนุ่มโตโน่เพิ่งลงคลิปพายิ้มกับโมเมนต์คนงองแงโดนดุเพราะกินข้าวไม่หมดไปหยกๆล่าสุดฝ่ายณิชามาอีกอารมณ์เปิดโหมดหวานๆฟินๆที่ทำเอาแฟนๆโนนิดเต็มอิ่มกรีดคอแตกกับภาพชุดสุดคลั่งรักที่ได้ใช้เวลาร่วมกันทั้งไปนั่งรถเล่นและกินข้าวกับเธอแถมยังบอกไม่อยากได้อะไรแล้วแค่โตโน่ยิ้มก็พออื้อหืออะไรจะหวานขนาดนั้นโดยณิชาลงภาพชุดและแคปชั่นว่านั่งรถเล่นกินอาหารอร่อยโตโน่ยิ้มพอดีจังติดอีโมติคอนหัวใจสีแดงด้านคอมเมนต์แซวเต็มๆเช่นทางนั้นมีความสุขทางนี้ก็มีความสุขมากๆๆๆๆเลยค่ะก็มันพอดีไปหมดอะเนอะ #โนนี้น้ำเมื่อวานหวานเอ่ยเหมียวกรอยใจกรุ๊ปยอมจ่ายณิชาคนคลั่งรักและแต่งวันไหนครับขอขอบคุณภาพณิชาโตโน่ภาคินภาพแหล่งข้อมูลข่าวทีมงานที่นี่ .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ